สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา แสดงขั้นตอนในการดาวน์โหลดนะครับพารามิเตอร์จากตัว BOP นะครับที่เราทำการ Copy พารามิเตอร์ต่างๆมาเก็บไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ เราจะเอาพารามิเตอร์จากตัว BOP ตัวนี้นะครับ อัปโหลดลงไปที่ตัว Drive ของเรานะครับทำยังไงนะครับมาดูกัน แน่นอนครับอันดับแรกเราต้องปลั๊ก BOP ที่มีพารามิเตอร์ลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกให้เรียบร้อยนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้ BOP เชื่อมต่อกับตัว Inverter นะครับ จากนั้นใช้โหมดที่ชื่อว่า Extra อีกเช่นเดิมนะครับตุ๊ด เลือกที่ Extra นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นเราจะไปใช้โหมดที่ชื่อว่า from BOP นะครับ ก็คืออัปโหลดพารามิเตอร์ from BOP แล้วกดโอเคหนึ่งครั้งครับ และก็กดโอเคอีกหนึ่งครั้ง ตัว BOP ก็จะทำการโคลนพารามิเตอร์นะครับ เพื่อที่จะอัปโหลดลงไปที่ตัวอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับ รอสักครู่ครับ โอเค ตอนนี้ Copy เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็กดโอเคหนึ่งครั้งครับ จากนั้นตัว Drive นะครับ ก็จะทำการ Restart ตัวเองนะครับหนึ่งรอบ โอเคครับ พอได้ของเรา restart ตัวเองเสร็จนะครับให้สังเกตดีๆนะครับ สัญญาณ อาร์ ดี วาย ควรจะต้องกลับมาเป็นสีเขียว ค้างไว้อย่างนี้ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราพร้อมที่ทำงานแล้ว ก็ทดสอบได้เลย โอเค ใช้โหมดมอนิเตอร์ดูค่าต่างๆ โอเคหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เรียบร้อยดีครับผม ขอบคุณครับ